แม่ ใช่ อ่า นี่
โอ้ยยิ่งที่หมูแล้วเขาว่าเอ็กซ์ตร้าลาร์จ
อันนี้
ใหญ่เต็มจอ
นี่แข็ง
เอา เอาแม่
นี่ตอนนี้แข็งแรงไหม แข็งแรงแล้ว
อืม
ตักแม่ อาตัก
ไม่ต้องนั่งฟัง
เป้า
ผมก็ไม่นั่ง
นั่งได้นะ
แย่
กระดูกเล็ก
นี่อย่างนี้อย่างนี้ นี่ไปเที่ยวได้นี่ นี่ จะพาเดี๋ยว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 
มาทางนี้เนี่ย
ถอยไปหน่อย ถอยไปหน่อยนี่ นี่
มาเกียอย่าง
นี่
ช่วย
อ๋อ
พอแล้วล่ะ
นี่ นี่ จะทำหน้าที่ได้แล้ว
อ่า
เลิกเถอะ
สบายเลย
ที่เราสอบเอ็กซ์ตร้าลาร์ เต็มจอ
นี่ นี่
อ่า
นะ
มาเก่งกันดู
นะ ไม่รถเบามาก
อืม
ที่หมอเขาไม่ว่าอะไรนะ
ถามหมอ มีใครเป็นหมอ
หมออยู่นั่น หมอกลายเป็นช่างภาพไปแล้ว
นี่จอดที่นี่ไม่ยอมให้ไปไกล ถามหมอว่าอย่างไร โด อ้าวเปิดประตูให้ประชาชนราษฎรได้ นี่ นี่แม่นี่สองนิ้วก็ไปได้
นั่น
นี่เขา
แม่ก็มีทุกคน ได้อยู่
ไอ้นรงค์เล็กเขาอยู่ทางโน้น
ให้ให้
ต้องมาอยู่ทางนี้
ให้ดูดอกเออ
ฮะ
เออดอกนี่
ดูดอก
นี่ มันมาดูดอกนี่ เพราะคนนั้นก็ เขามา ขึ้นไปแล้วเขาไป นี่ ปลูกในเมืองไทยนี่ ที่ดอยตุงเป็นต้นที่หนึ่ง ก็เลยนึกถึงหนู ไปดูด้วยเจ็บไปดูไปหาจนได้
ตอนนี้ก็แปลได้
ทีวีร้อย ทีวีที่วัดไปทีวี
ก็ห้ามแปดสิบกิโล